เฮ้ยแล้วงานไหนแล้วงานโตก่อนข้าพเจ้าเองนี่คือกาดำกาดำทั้งไหนทั้งรอทั้งข่าวมาได้พี่น้องโอ้ยเนาะเป็นนักสีละเกิดใดใจมากนี่สั่งสั่งอยู่คนเดียวสั่งแต่อีแม่เด้จังไหนจังสั่งลูกเต่าเขากระดูกดำแต่บุหาเวลานี่ดำจังสั่นดำจังสี่ ดำแล้วมันผิดหัวไปแล้วคอยว่าเนาะมันน่ะคอยเถียงกันแล้วจะได้ซับประกอบให้โป้งแบบหนึ่งเครียดกันตัวเนาะบัดนี้สั่งสั่ง โอ้ย ชาวเมืองเปงจานกบาว่าเขาเป็นกาลิบันกาลิเมืองให้รับขับไล่ออกจากนี้จากเวียงจากว่างมากเสนอว่าจะผู้ใดสีนี้แล้วจะคันนี้ไปแล้วให้ละเอียดแนวสู้กิน ใครแน่แต่ซุปเด็กน้อยยุวันนี่ล่ะซุปเด็กวันอายุเป็นหมูน้ำกันนี่ล่ะ เมื่อใดอีพออีแม่ไหลออกมานี่กับมันดีกินข้าวกินน้ำยังหมดด้วยเราเดี๋ยวไปหามันก่อนจะอยู่เกียรติไหนบุญเมื่อนั้น
ไป ไป ไปพูด
โศกันเรียงนั่นโศกันเรียงนี่อยู่บ่หูจักหยังจักหยังว่า
กับหนึ่งหัวสาม
มวนมวนมิดมิดมิดมิลีแล้วแกไหนบุญละบ่
หนึ่ง สองสามปั๊บ
นัดกันกินข้าวก็บอกกันกิน
มันก็ตกใจกันแท้ มันไปใส่
ว่าตกจังไหนมึงเอายังตกใจ
ไม่อย่าง
โอ้ย
ดังขวบ
มีอย่างนี้นะมีอะไรมาบอกมีอะไรอย่ามาใกล้ๆหนึ่งสองสาม
อะไรสิ กลับมาใกล้ๆสองสาม มาหอดไก่กูกินรวดเนาะ
กินยัง
โปรตีน
เฮ้ยเป็นนักสี่ละ
โอ้ย
นี่
เออ
มาใบส่งให้เสียงหูเพราะว่า
ว่า
คนรอเขาตกใจอ่ะ
โอ้ย
โหจะสิบอก
เดี๋ยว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  กลับขึ้นมา
ไม่อย่าง
สุไปยังบัดนี้
เราคนรอตกใจเนาะ
ก็รอเนาะ นัดกันไว้ผมโดนเนี่ยนะคือมาซาแท้ไปใส่อยู่ซะดิ
โอ้ยกัจังว่าจมอีหยังอยู่มากมากผู้ใดก็จอบฟังอยู่ข้างนั่นแหล้ว
เออ
อืม
จมอีหยัง
นัดกันแล้วนี่ยกของกระพองกันนี่นะ
ยิ้วเขาบอกถ้าบักห้านี่แหละมันจีบสาวอยวนคุ้มวัดกูบอกให้ฟังมาฟังมาก็เลยพากันมาร่วมตัวนี่
ผู้สาวอยู่ใส่
ผู้สาวคุ้มวัด
แมน
มันงามเที่ยงก็เลยว่าสิส่วนตัวน่ะไปจีบสาวน้ำกันสันดอก
มา โอ้ ย บอกยังที่เนี่ยเดี๋ยวก็ตายังที่น่ะ
เป็นยัง
พอตาเรามากันฟิลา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 
ปิลปิล
โอ้ย
โอ้ย
สิไปก็ไป
เจ้าหลักกูดังนั่นนะไปเถอะนะไป หากินก่อนผู้ใดล่ะนั่น
อ๋ออ๋อ
ผมพาอาจารย์เขาไปหาจีบสาวป่ะ
ไปไปเลยเฮ้า
ไปดำไป รถป้ายทะเบียนกไก่ททหารหนึ่งแปดสองสองร้อยเอ็ดรถเก๋งสีขาวกไก่ททหารหนึ่งแปดสองสองร้อยเอ็ดขยับรถท่านด่วนนะครับที่มีป้ายหน้าว่าอีสานนครศรีขอบพระคุณครับ
เสียงกันแหบแหบดอกแม่คนนี้ ยามห่างไกล ลับตา สัญญาก็เสื่อมความหมายตัวแปร แทรกซึมโดยง่ายสุดท้ายรักเราขาดกัน ทุกวันสองเราแยกทาง ทุกวันสองเราแยกทาง เด็กวัดเด็กวัดมาหน้าเวทีทุกคนเลยเด็กวัดเต็ง อยู่ไกล เขาว่าไกลก็ลืมขอยืมคำพูดที่มารำพันเพราะว่าความรักสองเราในปัจจุบันเป็นดังคำพูดนั้นในวันที่ไกลห่างตา สัญญาวาจานั้นแค่ลมปากคำว่ารักไม่มีหลักฐานตีตราเมื่อไกลห่างกันใจคงเปลี่ยนตามเวลาสลายแล้วคำสัญญามันดังน้ำแข็งโดนไฟ ตอนน้องไกลมีความจริงใจไม่มันก็ต่อตอนน้องไกลมีความจริงใจไม่มันก็ต่อคืออย่างน้องไม่เห็นแต่ยอมกับสองไอแล้วนะบัดที่ห่างกันคือห่างไกลกันความสัมพันธ์ก็ค่อยเงียบห่างหายค่อยๆคลายเพราะเราไกลกันเหลือเกินค่อยๆห่างเหินถ้าเกิดเรื่องการสื่อสารมาอยู่ห่างก็มีคนเสียบเร็วพลานก็กำแพงกันกีดกันให้เราแยกทาง แยกทางเพราะความห่างเหินเส้นทางเดินนับวันที่จะลาร้างวันข้ารุปากความรักนั้นไอ้บอกจางมีเพื่อนร่วมทางคนใหม่ใช่ไหม นานนา เคยขอฟ้าหอบคำสัญญาของไอ้มาสู่เคยขอฟ้าหอบคำสัญญาของไอ้มาสู่หน้าอสูถึงนั่งหลับอยู่กับใจสับใส่ใจ ลืมเลยใช่ไหมภาษาหัวใจว่ารักแค่เพียงลมปากพูดแล้วก็ลอยจางหายรักแท้อยู่ไกลยอมแพ้คนไกลเอาใจถึงจะมีไม้พี่จึงเสือ ให้ดูแน่ เป็นแผลแสในใจอายเป็นแผลแสในใจอายคนเพื่อนไหมจบแล้วทุกสิ่งผู้มากิ่งต้องก็เขาเรียบร้อยลงปอยได้เจ้าของจิตว่าจองเขาแล้วต้องได้โทษที่ไหนแค่ไปแก่หักรักเราอีบางความหวังลม รักเราอีบางความหวัง ลม ขอบคุณแล้วก็น้ำใจครับ
ขอเสียงคนยังบ่เมาแน่แล้ว บอดกันเด้อแม่เด้อ เอินเอินอาจารย์แต่บ่มีปริญญา การศึกษาผมมันแค่เพียงป สี่ที่ทิ้งสามสายคือความสามารถที่มี งานบุญเดือนสี่ผ้าป่าก็ได้ช ทางบ้านสมไทยบ้านเพิ่นเอิ้นหมอพินโกโย บนป่าลุงช่วยกันสืบต่อเฮียทองต่อพินสามสายเป็นลายลำเพลินลำนองพ่อแม่พี่น้องมวนกันงานบุญบ้านเฮา มาข้างบ้านเพิ่นมาขอลายลำนองสาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นสมพอหาขอยาวลายสุดแสดงส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเสิงบาง ไฟ โอ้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  สาวคนใดนั่งอยู่ใต้โอ้ แต่ยินเขาจมว่าอยากแต่งงาน อยากสิข้านเอาไปเมืองไกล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  โอ้เด้อ ขอบคุณครับ อ้าวฮันนี่ฟังเถอะลาฟังเสียงพินยาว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 แก้มเข้าขาวผู้ถ่ายอยู่บ้านปานนี่สองทางนอนเราห้างก็เหลือแค่ตรงหน้าฟังเสียงนกกาเสียงเซลห้องหน้าให้น้องเขาห่างให้นั้น ให้นั่นกับพงสันขอเขาต้องก่อนเกี่ยวเข่าเทิงเขาห่างยี่เกี่ยวถึงพี่สาวก่อนเปิดข้ามเบิดกันล้ำยำใดสิเข้าไปซอยน้อง ท้องฟ้ามืดมนคำลามก็เริ่มจิบน้ำเขาดอตากอยู่เต็มนา ถ้าก่อนเด้อกายแห่บุญพาปาแล้วที่ส่วนได้สากับหมอแคนมา ขอพรซอยกัน เสิงเด้อผู้สาวเด้อ ว้าวข้างบ้านเพิ่นมาขอลายลำน้องสาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นสมพอ ขอยาวลายสุดแสดงส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเสือ บาง ไฟ